สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง mcford channel นะครับพบกับ แม็ก พบกับรถหล่อๆแต่งสวยๆกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะเอารถยนต์เจ็ดที่นั่งนะครับรุ่นขายดีนะครับก็คือรุ่น Everest Sport ของเรานะครับตัวนี้บอกเลยว่าน่าใช้งานมากๆนะครับแล้วก็ออปชันที่ได้มาจากตัวรถนะไม่ธรรมดาเลยนะครับแล้วก็เรื่องถึงรายละเอียดนะครับตัวรถนะวันนี้นะครับมีการตกแต่งหรืออัปเกรดอุปกรณ์เพิ่มเติมเข้าไปนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับว่าแต่งออกมาแล้วหล่อขนาดไหนนะครับกับเจ้า Everest Sport คันนี้นะครับเดี๋ยวยังไงก่อนจะรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้แม็กด้วยเดี๋ยวเราเราไปชมกันเลยครับ มาดูกันครับกับ Everest Sport นะครับคันนี้นะครับราคา หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดพัน บาทนะครับถ้าเพิ่มแพ็กเกจจะเพิ่มอีก ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับส่วนสีพิเศษนะครับก็จะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับสีนะครับสีพิเศษนะสีของเขาจะมีด้วยกันทั้งหมดหกสีนะครับสีพิเศษจะมีสีขาวมุกนะครับอ่าสี สีพิเศษจะมีสองสีสีขาวมุกกับสีส้มครับนะแล้วก็ที่เหลือจะไม่ต้องเพิ่มสีนะไม่ว่าจะเป็นสีบอลนะครับสี น้ำเงินนะครับสีดำนะครับแล้วก็สีเทาดำนะตัวนี้ก็ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับเดี๋ยวมาดูสีดำคันนี้นะครับว่าแต่งอะไรกันเข้าไปบ้างนะครับเริ่มกันที่กระจังหน้าเลยนะครับคันนี้นะครับบอกเลยว่าใส่ชุด Raptor เข้ามานะครับกระจังหน้าจะแตกต่างจากชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับก็จะได้ฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี หล่อๆแบบนี้นะครับ อ่าตัวนี้นะครับรังผึ้งก็จะกว้างกว่านะครับระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับกับตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ คันนี้นะครับมีการเพิ่มกล้องหน้าเข้ามานะครับอ่ะตัวนี้มีการใส่กล้องหน้ารถนะครับส่วนไฟหน้านะครับเป็นไฟ multi-reflector แบบ แอล อี ดี นะครับจะมีไฟ daytime ส่องเวลากลางวันนะครับไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำในโคมเดียวกันเลยนะครับตัวนี้เปิดไฟแบบอัตโนมัติด้วยนะครับ ส่วนด้านฝากระโปรงนะครับจะมีคำว่า Everest นะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าในรุ่นสปอร์ตนะครับจะมีตัวอะคริลิกนะครับที่เป็นฟอนต์ตัวหนังสือคำว่า Everest นะครับส่วนตัว Everest Wildtrak นะครับจะแปะคำว่า Wildtrak นะครับตัวนี้ก็ จะแตกต่างกันนะครับอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับบางคนก็เอาไปติดเพิ่มนะ ด้านล่างนะครับกันชนหน้านะครับมีการนะครับติดตั้งนะครับ ชุด Raptor นะครับ หรือว่า เอฟ ยี่สิบสอง เข้ามานะครับ จะมี ห่วงลากจูงให้สองห่วงนะครับ อ่าแล้วก็เว้นนะครับช่องไฟตัดหมอกนะครับที่ที่แปรผันตามพวงมาลัยนะครับตัวนี้นะตัวนี้ไม่ได้เพิ่มแพ็กเกจนะครับออปชั่นก็ เยอะอยู่แล้วนะต้องบอกลูกค้าแบบนี้ก่อนนะครับออปชั่นเยอะอยู่แล้วนะครับห่วงลากจูงนะครับก็จะมีมาให้สองห่วงนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีพลาสติกที่กันหินดีดกันโคลนดีดกันน้ำดีดนะครับ มาดูซุ้มล้อกันบ้างนะครับ ซุ้มล้อนะครับขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็มาเป็นเซตเดียวกับชุด Raptor เลยนะครับอ่าตัวนี้นะครับ ช่วงล่างนะครับ ปีกนกอิสระแบบ สอง ชั้นนะครับ มาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับตัวนี้เป็นโช้คอัพ สองจุดศูนย์ monotube นะครับดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อเลยพร้อมครีบระบายความร้อนด้วย มาดูแม็กและยางกันนะครับคันนี้มีการอัปเกรดนะครับ เปลี่ยนแม็กและยางนะครับ เป็นแม็กของ Oasis นั่นเองนะครับอ่าตัวนี้เราก็จะเห็นนะออฟนะครับออฟลบตัวนี้จะเป็นออฟลบสิบแปดนะครับ ที่มันดูใหญ่นะครับคันนี้มีการใส่ยางนะครับ ให้มันดูใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ ให้มันเต็มซุ้มนะ ก็ไม่ต้องทำการยกหรือว่าโหลดนะครับ สเปคยางนะครับนี่ให้ดูเลย สองห้าห้า ห้าห้า นะครับ อาร์ ยี่สิบ นะครับ หล่อเลยนะครับ แล้วก็แม็กของเราเลือกลายได้ด้วยนะ ที่ปัดน้ำฝนหน้านะครับ ตัวนี้ก็ด้านหน้าก็เป็นออโต้ด้วยนะครับอ่าฟิล์มนะครับ เลือกเปอร์เซ็นต์ได้ฟิล์ม สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ นะครับ ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับ แก้มข้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโลโก้นะครับเทอร์โบอ่ะพูดถึงเครื่องยนต์หน่อยละกัน เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ สี่ร้อยห้า แรงบิดนะครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องได้ดีนั่นเองนะครับ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะ กระจกนะครับ เป็นปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะครับ ส่วนครอบกระจกเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ สีดำนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี สีส้มเลยนะครับอ่ะ ข้างประตูนะครับก็จะมีตัวอะคริลิกนะครับที่แปะคำว่าสปอร์ตอยู่นะครับ บันไดเดิมๆจากโรงงานเลยตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะ เดี๋ยวนี้มีอของแฮมมงแฮมเมอร์นะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยนะครับกันศาสตร์ใส่ให้ทั้ง สี่ ประตูเลยนะครับ แล้วก็ราวหลังคาด้านบนนะครับ ของรุ่น Everest Sport นะครับ จะเป็นสีดำนะ จะไม่เหมือนกับไทเทเนียมนะ อ่าจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ กุญแจก็เป็น Smart Keyless นะครับ เป็นกุญแจ รีโมทสองดอกนะครับ ตัวนี้นะ ด้านหลังนะครับ ช่วงล่างนะครับ ก็จะเป็นแบบวัดลิงก์นะ ตัวนี้นะครับ ช่วยในเรื่องของการทรงตัวนะครับ เข้าโค้งนะครับ แล้วก็ยึดเกาะถนนนะครับ วิ่งบนท้องถนนได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เริ่มที่ สปอยเลอร์เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟเบรกก็จะอยู่ตรงสปอยเลอร์นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ เอาไม่ใช่ ไล่ฝ้านะครับ ไล่ฝ้านะครับ ก็มีให้นะครับ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนแบบออโต้ด้านหลังนะครับ นี่เราก็ติดฟิล์มของโซล่าโกดนะครับอ่าไอโซล่าการ์ดสิโซล่าการ์ดนะครับ เบอร์ไปหมดแล้วอ่ะ นะครับ มาดูบ้างไฟท้ายนะครับแบบ แอล อี ดี เลยตัวนี้นะครับ ในรุ่นสปอร์ตหล่อมากๆเลยนะครับ ตรงกลางจะเขียนคำว่า Everest นะครับ แล้วก็ตัว ฟอนต์นะครับที่มีให้นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเห็นตัวโลโก้นะครับ เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับ หรือ Ford นั่นเองนะครับ อ่าตัวนี้นะครับเป็น kick sensor ด้วยนะครับ เป็น hands-free นะ สามารถเตะเปิดเตะปิดได้นะครับ อ่าเซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์หลังก็มีให้นะครับอีกสี่จุด เห็นไหม เซนเซอร์หลังก็มีให้สี่จุดนะครับ ตัวนี้นะเดี๋ยวเปิดท้ายกระบะเอ้ยท้ายอ่าให้ดูนิดนึงแล้วกัน กุญแจไม่ได้อยู่นะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะครับอ่ะตัวนี้นะ สวยๆหล่อๆเลยนะครับกับเจ้า Everest Sport นะครับแล้วแต่งหล่อแต่งดุมากๆเลยคันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันนิดนึงแล้วกัน อ่าภายในนะครับ เบาะคู่หน้านะครับปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางเลยนะครับอ่าตัวนี้เป็นเบาะหนังนะ เดินด้ายด้วยด้ายดำนะครับพร้อมกับตีโลโก้คำว่าสปอร์ตนะครับ ด้านบนนะครับกระจกนะครับตัดแสงแบบออโต้นะครับมีช่องนะครับ ยู เอส บี ด้านหลังด้วยนะครับอ่าไว้ต่อกล้องหน้าได้นะตัวนี้นะ อ่ามาดูจอกลางกันบ้างครับจอกลางนะครับหล่อเลยขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Sync โฟร์ เอ ด้วยนะสตาร์ทรถผ่านมือถือได้เช็คตำแหน่งรถผ่านมือถือได้นะครับตัวนี้นะ เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนเลยนะครับ แอร์นะครับ อ่าเป็นแอร์ออโต้นะครับแยกซ้ายขวานะมี Wireless Charger ให้นะครับมี Type C ให้ ยู เอส บี ให้หัวเกียร์อัตโนมัติแบบสั้นหก speed นะครับเบรกมือแบบไฟฟ้าช่องวางแก้วน้ำมีให้แล้วก็มีปุ่มปรับโหมดการขับขี่ด้วยนะครับ โอเคอ่าตอนนี้มีไฟแล้วอ่ะ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมาดูฝั่งซ้ายกันก่อนฝั่งซ้ายนะครับจะมี cruise control ให้นะครับอ่าแล้วก็ตัวเพิ่มลดความเร็วนะครับแล้วก็ตัว limit นะ ฝั่งขวานะครับจะมีพวงมาลัยฟังก์ชันนะครับ sync จาก sync กับหน้าจอขนาด แปด นิ้วแบบเมนูภาษาไทยด้วยนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานง่ายแจ้งไม่ว่าจะเป็นเกียร์นะครับความร้อนนะครับน้ำมันนะครับแจ้งหมดนะครับแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับใช้งานง่ายด้วยนะครับปรับระดับได้ ปุ่ม push start มีให้นะครับอ่าแผงไฟหน้านะครับแบบออโต้นะครับตัวนี้อ่า มี ปุ่มเพิ่มแสงนะครับไฟหน้าจอรถด้วยนะ อ่าแล้วก็ไฟหน้าที่สามารถปรับระดับได้เวลาเราบรรทุกของนะครับ ข้างประตูนะครับก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะโอ้โหบอกเลยว่าออปชั่นล้นมากๆนะครับกับ Everest Sport คันนี้นะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Everest Sport คันนี้นะครับบอกแล้วว่าออปชั่นนะครับไม่ธรรมดาพร้อมกับแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับช่วงนี้นะครับมีโปรโมชั่นและแคมเปญนะครับบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหาดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าชุดแต่งรอบคันหรือว่าส่วนลดพิเศษนะครับตอนนี้มีโปรมาให้ลูกค้าได้จับจองเป็นเจ้าของแล้วนะครับยังไงก็ก่อนจะจากกันนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของ Everest Sport คันนี้นะครับก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างหรือ ไลน์ ไอ ดี นะครับเดี๋ยวไงแม็กติดต่อกลับไปนะครับหรือว่าโทรสายด่วนที่ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ครับยังไงก่อนจากกันวันนี้ก็ฝาก Everest Sport แต่งหล่อสีดำคันนี้ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมคันไหนรุ่นไหนติดตามกันครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ